เป็นปัญหาแบบส่วนตัวมากๆแต่ว่าก็พยายามเล่าได้มากที่สุดแล้วเหมือนหนูกับมันเราคุยกันลงตัวแล้วก็เข้าใจกันแล้วแบบไม่อยากให้หาว่าเป็นเพราะใครหรืออะไร
ใช้คำว่าเลิกหรือว่าแค่ลด
เลิกค่ะ
เลิกเลย
หนูก็ง้อประมาณเดือนกว่าๆถึงจะแบบกล้าที่จะออกมาบอกกับทุกคนแล้วนี่ก็คือเป็นห่วงเขามากๆเพราะว่าเหมือนเขาก็ต้องเริ่มมาใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราคอย support เขาเราดูแลเขาตลอดอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงเขาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยถึงว่าณอนาคตหนูไม่ได้มีใครแล้วเขาไม่ได้มีใครก็ถ้าเขาอยากกลับมาเรามาคุยกันใหม่อะไรหนูไม่มีปัญหาเลย
คะ
เปิดใจเองเลยว่าเรา
ค่ะ
ถอยสถานะกับน้องมัน
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็มันเป็นปัญหาที่หนูก็เล่าไปแล้วอะค่ะว่าเป็นปัญหาแบบส่วนตัวมากๆแต่ว่าก็พยายามเล่าได้มากที่สุดแล้วก็เป็นตามนั้น
แฟนๆหลายคนก็แอบใจหายเหมือนกันเพราะมันก็เป็น
เออ
หลายปี
9 ปีที่ยาวนานเหมือนกันเลย
ค่ะ
กี่ปีนะลูก
9ปีค่ะที่คบกัน
โอ้พี่ขออนุญาตถามแต่ก่อนหน้านี้เหมือนมีปัญหาที่เราแบบเป็นเพราะว่ามันไปอยู่ต่างประเทศหรือเปล่ามันก็
จริงๆปัญหา
ไม่
เลยทำให้
ไม่เกี่ยวค่ะอันนั้นเขากลับไปหาครอบครัวค่ะไม่มีปัญหาเลย
จริงๆปัญหาหลักที่ทำให้แบบไปต่อกันไม่ได้คืออะไรอะคะ
คือมันเป็นปัญหาที่แบบ คือหนูก็ไม่หมายถึงว่าไม่รู้สึกว่าเราต้องอยากจะบอกใครให้ทุกคนรู้ขนาดนั้นคือแค่ว่าเหมือนหนูกับมันเราคุยกันลงตัวแล้วก็เข้าใจกันแล้วแบบไม่อยากให้หาว่าเป็นเพราะใครหรืออะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้ว หนูกับมันแบบว่าเราตกลงกันแบบเข้าใจแล้วก็จบ
อันนี้มันใช้คำว่าเลิกหรือว่าแค่ลด
ค่ะ เลิกค่ะ
เลิกเลย
ที่เห็นพี่ฟลุ๊คบอกว่าเป็นความผิดของตัวเอง
ตัวเอง
มันคืออะไรอะ
ก็ <chuckles>
อ่ะง่ายๆหลายๆคนก็ตีความไปว่าเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สาม
คือ จริงๆไม่ได้มีเรื่องของมือที่3ค่ะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของที่แบบว่าหนูอาจจะแบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลาที่คบกันมันอาจจะหลายครั้งแล้วรู้สึกว่า เป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่เขารู้สึกว่าโอเคเขาอาจจะแบบไม่อยากเจอไม่เจอเหตุการณ์เดิมๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลือกที่จะแบบถอยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาเดินมาบอก ฟลุกเอง
เราคุยกันค่ะเราคุยกันแล้วเราก็หนูก็ง้อประมาณเดือนกว่าๆถึงจะแบบกล้าที่จะออกมาบอกกับทุกคนเพราะว่าไม่กล้าบอกไปตอนแรกว่าเดี๋ยวกลับมาคบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราให้เวลาที่แบบว่าเราคุยกันพอสมควรแล้วแล้วก็ถามย้ำถึงสถานะที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่าได้ประมาณนี้ก็เราก็บอกกับให้เพื่อนๆทุกคนฟัง
อย่างในที่เราพูดแสดงว่ามันก็ยังพอจะมีโอกาสกลับมาคุยกันได้ไหมคะเพราะเราก็บอกว่าแล้วแต่ว่าเขาจะให้โอกาสเรามากน้อย
แล้วเพื่อน
ใช่ค่ะใช่อันนี้ขึ้นอยู่กับเขาเลยเพราะว่าหนูอะรอคือก็รอเสมอแล้วก็บอกเขาตลอดว่าสุดท้ายแล้วจะยังไงก็ตามหันกลับมาก็ยังเจอหนูอยู่ตรงนี้เสมออะค่ะ
ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ยัง
ยัง ทำงานด้วยกันอยู่ค่ะ
อ๋อ ยังเจอกันอยู่
ก็เจอบ้าง
แสดงว่าหลังจากนี้เราจะปิดใจเรื่องของความรักไปเลยไหม
คือต้องบอกก่อนหนูอะมีแฟนคนแรกก็คือคนเดียวเลยแล้วหนูรู้สึกว่าหนูไม่เคยแบบว่าอุ๊ยจะจีบกันคืออะไร
เออ
puppy love อะไรหนูรู้สึกว่าหนูไม่มีแล้วหนูทำไม่เป็นไม่รู้ว่าการที่เราโสดตอนเนี้ยเราพูด <chuckles> เราต้องทำไงต่ออะไรอย่างเงี้ยเราทำไม่เป็นก็ณตอนนี้ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีใครหรือว่าอะไรเลยค่ะก็ยังอยู่ทำงานไปเรื่อยๆ
แล้วสภาพจิตใจของเราตอนนี้ถือว่ามันโอเคไหม
ดีดีค่ะเพราะว่าอยู่กับพี่ๆทุกคนไม่มีเวลาได้เศร้าหรืออะไรเลยเพราะว่าทุกคนตลกมากหนูก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาได้
มันไม่มีฝ่ายไหน hurt เลยเหรอลูก
ร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันมีอยู่แล้วค่ะแต่หนูว่าน่าจะเป็นเวลาส่วนตัวแบบมากๆที่แบบไม่ได้แบบให้ทุกคนได้เห็นอะไรเพราะว่าช่วงที่เราคุยกันส่วนใหญ่เราจะพิมพ์คุยกันเราไม่ค่อยได้คุยกันต่อหน้าอะไรเงี้ยช่วงตอนที่เกิดปัญหานะคะเมื่อมิถุนาก็พิมพ์คุยแล้วก็ทุกคนหนูว่าทั้งสองคนเศร้าค่ะ
น้ำตา
ได้
เพราะในช่วงเวลาที่เราคบกันหนูว่าเราสองคนรักกันมากที่คนคนหนึ่งจะรักกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ได้เช็คอาการมันไหมว่าเขาเป็นหนักแค่ไหน
คือถ้าพูดตรงๆเขาหนักมากๆอยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยเขาไม่ได้อยู่ใน social ตลอดเหมือนหนูเพราะฉะนั้นน่ะความเข้มแข็งใน
อืม
social เขาอ่อนแอมากๆเพราะฉะนั้นน่ะยิ่งตอนเนี้ยปัญหาคนแบบไปถามหาใครผิดใครถูกไปว่าเขาอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าเขาหนักหนักมากๆหนักกว่าหนูเยอะมากค่ะ
ฟลุ๊คมันไม่เกี่ยวกับที่มันกำลังจะเดบิวต์เป็นศิลปิน
ไม่เกี่ยวเลยค่ะไม่เกี่ยวเลย
เออ
ได้ใส่
ใจหายไหมคะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแบบ
เราอยู่เออ
9 ปี
ค่ะอยู่
สุดท้ายไม่มีเขาแล้วอะไรเงี้ย
ก็ตอนแรกตกใจมากๆเพราะหนูต้องบอกหนูเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ไม่จริงๆเหมือนคนมั่นใจในตัวเองแต่จริงๆแบบเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลยเพราะฉะนั้นน่ะ ก็พี่มีคือพี่ๆทุกคนก็ให้กำลังใจค่ะแล้วหนูก็เชื่อว่าสุดท้ายทุกคนก็มีชีวิตเป็นของตัวเองอยู่ดี
มันรู้สึกเคว้งไหมคะเพราะวันนี้ที่ไม่มีเขาแล้ว
มากมากๆค่ะเพราะหนูอยู่บ้านเดียวกันเลยไม่เคยห่างกันเลย9ปีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยอะ
แล้วแสดงว่าทุกวันนี้ก็ไม่อยู่
คือทุกวันนี้ก็มีเจอผ่านๆบ้างเพราะว่ายังอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันแต่ว่าเขาก็อาจจะไปนอนบ้านน้องเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีเจอผ่านๆบ้างแต่แบบไม่ได้เจอแบบ จังๆแล้วก็ไม่ได้คุยค่ะ
อย่างนี้ในเรื่องของการใน
แล้วมี
part ของธุรกิจหรือว่าบริษัทที่เราทำด้วยกันล่ะคะมันจะมีปัญหา
มีคนกลางค่ะมีคนกลางประสานงานให้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ล่าสุดได้เจอกันหรือยัง
โอกาส
เจอ2วันที่แล้วค่ะเจอผ่านๆเห็นเขานั่งกินข้าวอยู่
มีแอบส่องมีแอบเป็นห่วงมีแบบ
อ๋อส่องทุกวัน <chuckles> อยากรู้ว่าเขาลงอะไรดูตลอดค่ะ
เออ
เราความหวัง
พอไปเข้าไปดูแล้วใจเรามันหวิวไหมมันแบบ
ก็เหมือนจริงๆหนูว่า ในช่วง9ปีที่ผ่านมาเราอยู่ด้วยกันทุก part เลยค่ะแบบไม่ว่าจะสถานที่ไหนที่ไปก็ตามก็จะมันก็จะมีภาพหรือแบบลอยมาตลอดว่าแบบเราทำด้วยกันเพราะว่าทั้ง9ปีเราทำด้วยกันมาเกือบทุกอย่างทั้งชีวิตแล้วอะแม้ว่าโทรศัพท์ที่มันขึ้นแจ้งเตือนมาเมื่อปีที่แล้วหรือ2ปีมันยังเป็นเขาอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันก็อาจต้องให้เวลามากๆเลย
จริงๆเรารอไหมรอว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิม
รอค่ะรอ
โอ้ย
<chuckles> รอเพราะว่าคือรู้สึกว่าหนูก็ไม่รู้สึกอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นกับใครใหม่ไม่รู้ว่าทำยังไงทำไม่เป็นณตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูยังทำไม่เป็นแล้วก็ณตอนนี้ก็คือเป็นห่วงเขามากๆเพราะว่าเหมือนเขาก็ต้องเริ่มมาใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราคอย support เขาเราดูแลเขาตลอดอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงเขาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อย่างนี้เรียกว่า move on เป็นวงกลมได้ไหม
คือจริงๆก็คือต้อง move on แล้วแหละค่ะแต่ว่าถามว่ารอไหมก็ถ้ามีโอกาสหมายถึงว่าณอนาคตหนูไม่ได้มีใครแล้วเขาไม่ได้มีใครก็ถ้าเขาอยากกลับมาเรามาคุยกันใหม่อะไรหนูไม่มีปัญหาเลย
โอ้ย
จริงๆเราคิดว่าอะไรที่จะสามารถทำให้เราสองคนกลับมาเป็นแฟนกันได้ใช่
ไปกันอีกได้
หนูว่าเป็นเรื่องของเวลาค่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วหนูว่าเราสองคนรู้จักกันมากๆแบบทุกอย่างเลยแทบจะไม่มีอะไรที่ไม่รู้ซึ่งกันและกันณอนาคตสุดท้ายแล้วถ้าแบบ มันได้โอกาสได้คุยหรือแบบอะไรอีกรอบหนึ่งหนูก็คิดว่าถ้ามีโอกาสนะคะหนูก็อยากให้มันเป็นแบบอย่างนั้น
ถ้ามีคนมาจีบนี่คือ
ด้วยความที่เขาบอกว่าปัญหามันเกิดจากตัวเองถ้าเกิดเขาให้โอกาสเรามาอย่างเงี้ยเรามีโอกาสไหมว่ามันจะเปลี่ยนแปลง ปัญหาตรงนั้นได้
คือปัญหาเนี้ยมันหนูต้องบอกหนูไม่น่ารักกับเขาหลายหลายหลายรอบมากๆอะไรเงี้ยซึ่งเขาให้โอกาสหนูมาหลายครั้งมากหนูเข้าใจทุกครั้งเลยที่แบบมันเกิดปัญหาจนกระทั่งรอบนี้เขาแบบไม่เอาแล้วจริงๆอะไรเงี้ยหนูก็แบบไม่รู้ต้องทำยังไงแล้ว
เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเราได้มีการปรับตัวไหม
ปรับมาแล้วหลายๆครั้งค่ะก็หนูก็ยังไม่น่ารักอยู่ดี
ในตอนนี้มันมีการปรับเพิ่มอะไรหรือเปล่าในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็คงหนูทำงานเยอะมากค่ะแบบตื่นมาเราก็ต้องคุยกับโรงงานหนูทำแบรนด์ทำหลายๆอย่างเพราะหนูแทบไม่มีเวลาได้คิดเรื่องอื่นเลยก็ดีใจที่ยังมีอะไรให้ทำไม่งั้นคงเป็นบ้าแน่ๆ
แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่าก็พยายามปรับมาเยอะแล้วเหมือนกัน กับความรักครั้งนี้
คือถ้าบอกกับความรักอะค่ะเราสองคนน่ะปรับเข้าหากันแบบถูกต้องทุกอย่างเลยแต่แค่ไอ้เรื่องที่เป็นปัญหาเนี่ยหนูก็แบบอาจจะเหลวไหลบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นหลายครั้งที่เขารู้สึกว่าเขาต้องเจอปัญหาอย่างงี้เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยก็เขาคงรู้สึกว่าทำไมเขาต้องมาเจอปัญหานี้เดิมๆก็เลยเลือกที่จะแบบไม่ดีกว่า
เป็นกำลังใจ
แล้วปัญหานี้เราจะสามารถปรับให้เขาได้ไหมในอนาคตเราคิดว่าเราทำได้ไหม
คือจริงๆหนูก็บอกเขาว่าจริงๆปีเนี้ยเป็นปีที่แบบหนูตั้งใจทำงานมากๆตั้งใจแบบอยากจะแบบ เหมือนเรามีความฝันหลายอย่างกันที่อยากจะไปเที่ยวอะไรหนูก็ตั้งใจว่าปีเนี้ยตั้งใจทำงานเยอะๆขายของเยอะๆเพื่อที่แบบเราจะได้ทำอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันก็แอบช้าไปหน่อย
อ่ะเป็นกำลังใจให้นะ
โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ
โอเค